สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยลาวรวมนะครับ วันนี้วันที่ สามสิบ นะครับวันอาทิตย์นะครับลาวรวมทุกชั่วโมงสำหรับวันเสาร์อาทิตย์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับเด่นไปที่ หนึ่ง สอง นะครับมากับ สาม หก เจ็ด แปด ครับ หนึ่ง มา หนึ่ง สอง นะครับ หนึ่ง สาม ครับ หนึ่ง หก ครับ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด เอ่อสองมาสองสามครับสองหกครับสองเจ็ดสองแปดนะครับ หลักร้อยห้าครับ ห้าหนึ่งสองนะครับห้าหนึ่งสาม ห้าหนึ่งหกครับห้าหนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งแปด ห้าสองสามครับห้าสองหก ห้าสองเจ็ดห้าสองแปด สามชุดนะครับเน้นไปที่หนึ่งสองหนึ่งสามสองสาม ห้าหนึ่งสองนะครับห้าหนึ่งสามห้าสองสามสำหรับชุดเน้นนะครับวันนี้สำหรับหวยลาวรวมนะวันอาทิตย์ที่สามสิบกรกฎาคมขอให้โชคดีครับ